สั้นเรื่องหญิงสาวที่มีตาเพียงข้างเดียว โอ๊ย วันนี้ ฉันเพิ่งไปซื้ออาหารมา ฉันต้องรีบกินแล้ว8 โมงจะแล้วเนี่ย เฮ้ย ฉันเนี่ย ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แต่ก็ต้องไปอะนะ หาความรู้โตมาจะได้ มีเงินเยอะๆ เลี้ยงน้องชายน้องสาว และฉันก็ต้องเตรียมอาหารไว้ให้พวกมันอีกเนี่ย เฮ้ย กว่าจะเตรียมอาหารไว้ให้พวกมันเสร็จ เฮ้ย ไปโรงเรียนก่อนดีกว่า แล้วก็ต้องเดินไปโรงเรียนอีก เฮ้ย อยากมีรถสักคันจังเลย วันนี้ก็ยิ่งตื่นสายอีก เอ๊ะ แวะไปหาเพื่อนหน่อยดีกว่า อ้าว แกไม่ไปโรงเรียนเหรอ ยังไม่ไปเลย แล้วแกอ่ะ ฉันก็มาแวะหาแกเนี่ย เออ ไปกำลังจะไปโรงเรียนเหรอ ใช่ แล้วนายไม่ไปเหรอ ก็ฉันมายืนชมวิวอยู่เนี่ย ไปกับฉันไหม ได้เลย ตามมานะ โห นายมีรถตั้งสองคันเลยเหรอ ใช่ มาเร็วๆนะ เนี่ยเพื่อนฉันชื่อว่าบอม เขาไม่เคยรังเกียจฉันเลยนะทุกคน เขาเป็นเพื่อนที่ดีของฉันคนนึงเลยล่ะ มาเข้าโรงเรียนไปพร้อมกันเถอะ จริงๆแล้วฉันก็แอบชอบเขาอยู่หรอกนะ แต่ว่าฉันน่ะ ไม่มีตาอีกข้างหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันคงไม่ดีพอสำหรับเขาน่ะ ไปเข้าห้องเรียนกัน อุ๊ยครูสอนอะขออนุญาตเข้าห้องค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องครับ ไปนั่งโทษ ไปนั่งเรียนได้ เฮ้ย วันนี้ฉันลืมเอากระเป๋ามาแก ฉันก็ลืมเอามาเหมือนกันนั่นแหละ ไปนั่งเลย แกทำไมแกไม่จดอ่ะ ฉันไม่อยากจด ฉันลืมออกมาด้วย เฮ้ย แกนี่นะ มืดแล้วอ่ะ ยังจดวิชาสุดท้ายไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้โห แกกลับได้แล้วมั้ง ฉันยังจดไม่เสร็จเลยอ่ะแก รอแป๊บได้ไหม มันมืดแล้วนะระวังเจอผีนะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ โหครูก็เขียนยาวชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยเสียเวลาฉันจด แล้วทำไมเธอต้องจดด้วยล่ะ โหย ถ้าฉันไม่จด ฉันก็จะไม่ผ่านสิ เฮ้ย จดเสร็จแล้ว ไป กลับบ้านกัน รอแกจนตูดชาหมดแล้วเนี่ย ไป ว่าแต่ทำไมแกถึงมีตาข้างเดียวล่ะ คือว่าเรื่องมันยาวแหละ แกอยากรู้เหรอ ก็ใช่ไง ถ้าฉันไม่อยากรู้ฉันคงไม่ถามหรอกนะ เดี๋ยวฉันเล่าให้ตอนที่ถึงบ้านแกแล้วกันนะ โอเค ทำไมแกช้าจังเนี่ย โหผอ.กลับบ้านแล้วนะแกเนี่ย มาช้าชะมัดเลย เนี่ยผอ.เดินกลับแล้วเนี่ย โอ๊ยที่แกขับรถภาษาอะไรของแกเนี่ย โอ้ยแก ก็รถนี้ฉันเพิ่งขับนี่นะ ปกติฉันก็ขับแต่รถยนต์ เร็วๆเข้ามา นี่มาเล่าตรงนี้มา แล้วแกจะบอกฉันได้หรือยัง โอ้ยแกอะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นน่ะนะ หลังเล่าเสร็จ โอ้โห ทำไมชีวิตแกถึง โอ้โห น่าสงสารจังเลยอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมชีวิตฉันมันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วอ่ะ ฉันจะกลับบ้านทันไหมเนี่ย พี่จ๋า ทำไมพี่เมเมยังไม่มาอีกอ่ะ นี่ก็ดึกแล้วนะ หนูหิวข้าวแล้วอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราคงจะต้องไปนั่งรอพี่เขาแล้วแหละ เออจริงด้วย พี่อ่ะต้องไปอาบน้ำก่อน หรือว่าน้องจะอาบน้ำก่อน งั้นหนูอาบก่อนก็ได้ค่ะ น้ำอุ่น นี่เดสระผมไปด้วย ว่าแต่ทำไมพี่ไม่มาสักทีนะ พี่เมย์นี่นะ สงสัยงานจะเยอะทำที่โรงเรียน เสร็จแล้ว ไม่ต้องใส่ก็ได้ วันนี้ ชุดไหนให้เปลี่ยนบ้างนะ อุ้ยชุดนี้สวยอะเอาชุดนี้ก็แล้วกัน พี่ หนูมาแล้วไปอาบน้ำกัน พี่ไปอาบน้ำเลย โอเค พี่ตูไม่กลับมาสักที อาบเสร็จแล้ว เฮ้ยชุดนี้นี่แหละ มาแล้ว โอ้ว่าแต่แกไปส่งฉันที่บ้านได้ไหม ได้สิ ไป เออ แล้ววันนี้ฉันขอนอนบ้านแกได้ไหม ได้สิ อ่ะขับรถยนต์ไปแล้วกัน เพราะฉันน่ะขี้เกียจ เอารถมอเตอร์ไซค์ไปแหละ มันมืดหมดเลยอะแก นั่นดิ 23แล้วเนี่ย ถ้าฉันกลับบ้านคนเดียว ฉันก็คงจะกลัวนั่นแหละ ไปลงมาลงมา ฉันขอนอนบ้านแกด้วยคนนะ ฉันกลัว ฉันก็อยู่คนเดียว ลงมาจ้า นี่ใครอะพี่ เพื่อนพี่ไง
นี่เป็นฮ้อนกะ
เดี๋ยวทำอาหารให้กินนะ ก็ไปอาบน้ำที่บ้านฉันก่อนก็ได้ งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะ โธ่ ห้องน้ำใหญ่นี่ หรูจังเลยนั่นเนี่ย วันนี้ไม่อยากสระผม มาทุกคนมากินได้แล้ว ไปกินอาหารก่อนดีกว่า ไปกินข้าวกัน จบแล้วนะคะ